นึงนะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นเบื้องหลัง ของการอัด YouTube ไปดูใน YouTube นะคะ เดี๋ยวรอก่อน ลงคลิปใน YouTube บ่อยกว่าเดิมไหมคะ ว่าจะลงสัก อันนี้คือแบบน่าสดมากทุกคน ตอนนี้มุกกำลังไลฟ์อยู่เชียร์ให้คุณมุกมามอชอนะ โอเคค่ะ ถ้าสอบติดนะคะ ฮัลโหลทุกคน วันนี้เดี๋ยวมุกจะไปดูหนังที่โรบินสันไปดูกันว่า vlog นี้จะเป็นยังไงบ้าง ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็คือกำลังมารอหน้าโรงหนังแล้วนะคะ มากับน้องนี่คนถือกล้องก้าว <laughs> ตอนนี้กำลังรอป๊อปคอร์นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูหนังกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาเจอกันนะคะ แบบแรงมาก นี่ก็เดินวนเลย
โคตรเท่อะ โคตรเท่เลย
ฮัลโหลทุกคน มุกแบบ อยากกินเค้กมากเลยอ่ะอยากกินเค้กมากเลยอ่ะ
Fuck. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why? I'm
ฮัลโหลทุกคนก็คือมุกอะถึงบ้านแล้วนะคะ จริงมุกถึงสักพักแล้วแหละ แต่ว่ามุกกินข้าวอยู่ทุกคน อันนี้ นี่น้องเป็นแบบ surprise box นะคะทุกคน จะมาแกะน้องตัวนี้กันค่ะ ASMR time <laughs> เขาบอกว่า gluten free นะคะ The sugar not free โอ้มี three eggs three eggs นี่นี่นี่ น่ารักแม้น่ารักเนาะดูดิ แต่ว่าน้องแบบน้องมันไข่บุบอะ <laughs> ทุกคน นี่อันนี้น้องจะเป็นอย่างนี้นะคะ มีทั้งหมด อุ๊ย อ๋อ นี่ ที่มุกได้มาจะเป็นแบบนี้2อันใช่ไหมแล้วก็อันนี้อันหนึ่งน้องจะบุบบุบนิดหนึ่งทุกคนอ่ะเห็นไหม มาเดี๋ยวเราจะเริ่มแกะเป็นอันนี้ก่อน เอ็กอันนี้ก่อนนะคะ เฮ้ย มันก็คือเอ็กทั่วไปมุกยังไม่เคยแกะไข่แบบนี้เลยอ่ะนี่เป็นครั้งแรกที่แบบมาทำแกะโชว์แบบนี้ หอมนะช็อกโกแลตเขาหอมมากเลยอุ๊ยมือเปื้อนทำไงดีวะช่างมันเถอะมาค่ะเดี๋ยวมาแกะก่อนต้องทุบนะทุบ อู้ ด้วยความน้องไม่กรอบแหละน้องมันแบบ เหนียวนิดนึงอุ๊ยออกมาแล้ว นี่ที่สนใจคือของเล่นนะของเล่นที่เขาให้สะสมมามีทั้งหมด4มีโหลดกี่แบบวะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10ป่ะ2 4 6 8 10อันนะคะทุกคนนี่เห็นไหมมันไม่ฟูอะมาค่ะเดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วค่อยกิน อุ๊ยได้แหวนได้แหวนอันนี้เดี๋ยวนะ ลายอะไรอะ ทำไมไม่มีลายในนี้อุ๊ย อ๋อนี่ไงได้ลายนี้ทุกคนได้ลายนี้นะคะอุ้ยแหวนน่ารักมากเลยอะนี่เห็นไหม น่ารักเนาะฉันเป็นเด็กอายุกี่ขวบ5 ขวบรักอะใส่นิ้วไหนอุ๊ยใส่ได้แต่นิ้วก้อยอะแม่ได้นิ้วก้อยนะคะมาค่ะเป็นอันที่2กันนี่อันนี้น้องจะแบบมีความ เบี้ยวเบี้ยวนิดนึงทุกคน ไม่เป็นไรมาค่ะ เราจะมาแบะตรงนี้อู้ <laughs> อุ๊ย ได้แหวนอีกแล้วแม่ แต่ตัวนี้เป็นสีชมพู โอ้ยได้แหวนอีกแล้วทุกคนน้องเปื้อนช็อกโกแลตเหรอวะ อุ๊ยมือเปื้อนอ่ะขอทิชชู่หน่อย ทิชชู่นี่ได้แหวนอีกแล้วแต่น้องแบบนี้เป็นสีชมพูนะคะเฮ้ยอันที่สองแล้วอ่ะ <laughs> Two rings มันใส่นิ้วได้ปะไม่ได้ใส่ได้แต่นิ้วก้อยอะ นิ้วเด็กอะเอ้ยน่ารักไหมโอเคเฮ้ยฉันลุ้นอันสุดท้ายมากเลยนะ ขอร้องอันสุดท้ายขอร้องอย่าให้เป็นอันนั้นเลยอันนี้อันสุดท้ายนะคะหน้ามันมากช่างมันเถอะอันนี้เราจะมาลุ้นน้องตรงนี้กันนะคะ Oh my gosh นี่ทุกคนเดี๋ยวแกะโชว์ตรงนี้เลยละกัน จะเป็นไรอะลุ้นนะเนี่ย สนุกนะฉันว่าวันหลังไปซื้อมาเล่นอีกดีกว่า <laughs> หาเรื่องให้ตัวเองเสียเงินวะ โอ้ยนี่ทิ้งขยะก่อน มาค่ะเราจะมาบีบเลยแล้วกัน โอ้เสียงเพราะมาก อะไรอ่ะ อุ้ย ได้ตัวนี้ไม่ได้เป็นตุ๊กตาทุกคน หุยอันนี้น่ารักมากเลยอยากได้ตัวนี้อ่ะดูดินี่ ทุกคนได้เป็นน้องตัวนี้มานะคะ อุ้ยเอ้ยมันไม่ฟูอ่ะ เอ้ยมันไม่ฟูอ่ะน่ารักตัวนี้ได้นี่เอ้ยได้ตัวหน้ากล่องเลยทุกคน <laughs> อยากได้2ตัววันหลังจะไปซื้อมาใหม่นะอันนี้น่ารักมากเอ้ยสรุปได้เป็น rings มา2อันนะคะแล้วก็น้องตัวนี้1อัน เดี๋ยวเรามาชิมช็อกโกแลตกันดีกว่าค่ะ กลิ่นมันก็คือช็อกโกแลตทั่วไปอะแก หวานมาก หวานมาก พอไปทุกคนเดี๋ยวไอ้น้องเผ็ดอะเราไว้สุดท้ายแล้วกันกลัวแบบน้องจะเสียรสชาติ เดี๋ยวเรามากินเป็นช็อกโกแลตอันนี้กันนะคะ ASMR ชอบอยากทำ ASMR มากเลยอะเดี๋ยวขอรอซื้อกล้องใหม่ก่อนนะ โอ้ยหนูก็เป็นลูกรักนะคะ มาค่ะทุกคนนี่จะแกะโชว์เลยแล้วกัน มี5รสนะเห็นไหมนี่ แกะโชว์ อุ๊ย โอ้ อุ๊ยอะไรอ่ะเอ้ย so cute อ่ะดูดิ อะไรอ่ะเดี๋ยวนะมันแกะยังไงต่อวะแล้วก็ดึงออกมาใช่ไหม นี่น้องมีเป็นแบบถุงแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้ซื้อมา190 บาทนะคะ190 บาทค่ะ กลิ่นหอมมากฉันว่านะต้องแช่ตู้เย็นนะถึงจะอร่อยแต่ไม่เป็นไรเราเทใส่นี่กัน นี่ อุ๊ย โอ้อันนี้เป็น white chocolate อันนี้นะคะ1อัน อันนี้น่าจะบิสกิตอะ milk chocolate bis milk chocolate milk chocolate bis milk chocolate อันนี้นะคะ แล้วก็เป็น milk milk 1อันด้วยเป็นแบบอันนี้เป็นสีชมพู อันนี้เมื่อกี้เป็นสีฟ้ามันรสเดียวกันปะวะ ไม่แน่ใจ strawberry jelly นะคะ คิดว่าน่าจะมีแค่5รสนั่นแหละ นะอุ้ยแล้วก็อันนี้ Tyro chocolate Tyro chocolate อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ลองมั่นใจอ่านไว้ก่อน 1 2 3 4 5รสละโอเค เดี๋ยวจะมาลองชิมกันว่ารสชาติน้องอ่ะจะเป็นอะไรบ้าง
Damn, Zeus, you too cold, bruh. What you doing?
เยลลี่ขาดแล้ว อุ้ยนี่เยลลี่จะเป็นแบบนี้นะคะ มันอร่อยตรงเยลลี่อ่ะ ตัวนี้ยอมรับว่าอร่อยตรงเยลลี่เลยทุกคน ทุกคนที่ผ่านมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 5รสที่กินไป มุกให้ the first ของมุกนะคะ จะเป็นอันนี้ the first one ด้วยความที่มันมีเจลลี่อ่ะผสมอยู่ข้างในทุกคนมุกชอบอันนี้มันไม่หวานมันหวานแหละแต่มันตัดเลี่ยนกับเจลลี่พอดี โอ้ย อีก4อันคือเลือกไม่ถูกเลยอะเพราะว่ารู้สึกมันคล้ายๆกันหมดเลย เลือกไม่ถูก แต่ว่าถ้าให้เลือก packaging อันนี้ packaging อันนี้คือถูกจริตมาก สวยมาก packaging อันนี้